นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดกห้าร้ชาติสติคุมภะชาดก ราระแห่งพระพุทธศาสนาข้อสําคัญที่ประจักษแจ้งทั่วกันอย่างหนึ่งก็คืออนิจจังความไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืนของสรรพสิ่งในแผ่นดินมคตซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปักธงชัยประกาศศาสนาไว้ก็ไม่พ้นจากความจริงข้อนี้ได้เมื่อสิ้นอํานาจพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าอาชาติศัตรูผูท้ทําปิดตุค่าขึ้นครองมคตตามคํายุยงของพระเทวทัต ก็สร้างพุทธสถานใหม่ขึ้นที่ขยาสีสั์แยกสงเป็นสองส่วนภิกษุโบวชใหม่เกือบทั้งหมดกับเครื่องบริขารออกเดินตามหลังพระเทวทัตไปจำพรรษาณพระอารามใหม่นั้นมอบตัวเป็นศิษย์และปฏิบัติตามคำสอนที่พระเทวทัตบัญญัติขึ้นใหม่อย่างหลงผิดข้าวของเครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวกทั้งหลายเราเก็บมาหมดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อไปอยู่ที่พระอารามแห่งใหม่ คงสะดวกสบายขึ้นเยอะนะพระพุทธเจ้าค่ะการต่อมาแม้ว่าพระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายของพระพุทธองค์คือพระสารีบุตรและพระโมกขละนะจะนำกลับมาได้ทั้งหมดแต่ปริศนาอันเป็นข้อวิพากษ์อยู่ไม่คลายเกี่ยวกับภิกษุสงฆ์ที่ไปใกล้ชิดเชื่อฟังพระเทวทัตก็คือยังจะมีพระธรรมวินัยและจิตธรรมครบถ้วนเช่นเดิมอยู่หรือไม่ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าผู้ทรงมีบุกเพนิวาสานุสติญาณอย่างรู้ในสัพพชีวิตทุกภพชาติจึงทรงมีพระกรุณาที่คุณตรัสเล่าชาดกแสดงโทษของการครบหาคนผ่านขึ้นในสัตติคมภัชาดกวา่าการละครั้งหนึ่งยุคสมัยที่พระเจ้าปัญจาละครองประเทศอุตรปัญจาละ ยังมีนกแขกเต้าพี่น้องสองตัวถูกพายุกระโชกพัดออกไปไกลาจากรังที่อาศัยนกแขกเต้าทั้งสองปลิวคว้างมาตามแรงลมและพัดแยกออกจากกันตั้งแต่บัดนั้นโอ้ยลมแรงลมพัดแรงเหลือเกินโอ้ยโอ้ยพี่พี่ท่านพ,พี่เราต้องจากกันเพราะลมนี้เลยนี่นกตัวพี่ ถูกลมพัดร่วงหล่นในป่าันเขียวขจีร่มเย็นทางทิศเหนือที่นี่เป็นสถานบอมเพนธรรมของเหล่าฤาษีนกแขกเตา่าร่วงหล่นลงมาบนกองดอกไม้แท่นบูชาฮะเจ้านกน้อยโชคดีของเจ้านะเนี่ยที่ตกลงบนดอกไม้พอดีไม่งั้นเจ้าคงต้องบาดเจ็บแน่ๆมามามาเถิดเราจะดูแลเจ้าเอง พระฤาษีเก็บนกตัวนั้นเลี้ยงดูไว้ใกล้อาสมตั้งชื่อให้ว่าบุปผากะบุปผากะได้ฟังธรรมะและคําสอนซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ดีมีคุณต่อตอนและผู้อื่นทุกวันจิตใจก็เยือกเย็นอยู่ในกระแสธรรมอันบาปก,กรรมเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทําแม้แต่การคิดร้ายต่อบคุคคลอื่นกรรมนั้นก็จะทําให้เรามีจิตใจไม่สงบ ดำรงชีวิตด้วยจิตใจอันมนหมอดีนะท่านฤาษีที่ท่านสอนให้ผมกินแต่ผลไม้ไม่กินนอนเหมือนตัวอื่นๆไม่งั้นน่ะผมคงทำบาปท,ทำกรรมกับเจ้านอนพวกนั้นส่วนนกแขกเต้าผู้เป็นน้องถูกกระแสะลมส่งมาตกในโรงเก็บอาวุธภายในรังโจรคราวดำผู้ดุดร้ายอา้าวนกแขกเต้านี่นะมาตกอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยดีนะที่ไม่ตกมาโดนคมหอกนะ่ะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแหละข้าจะช่วยเลี้ยงแกก็ได้เพื่อจะมีประโยชน์มั่งนกแขกเต่าผู้น้องเติบโตขึ้นภายในชุมโจรได้รู้เห็นแต่การกระทําชั่วได้ยินแต่คำพูดไม่ดีตลอดมาก็จดจำเป็นนิสัยชื่อสติคุ้มพระก็แล้วกันเพราะข้าเจอแกในกองอาวุธนี่นะเหมาะกับแกเลยนะเนี่ยมาอยู่กับข้านะข้าจะสอนแกปล้นจี้ จ้านกสติุมพระต่อมาอีกไม่นานป่าไม้ชายแดนบริเวณนี้ก็มีขบวนประพาสป่าล่ากวางของพระเจ้าปัญจาลผ่านมาพระราชาปัญจาลเสด็จมายังป่าใกล้รังโจนโดยไม่รู้พระองค์พระทรงตามรอยกวางมาอย่างสําราญพระไทยตามไปท้งนั้นสิทหารเราว่าเจ้ากวางอ่ะต้องวิ่งหนีไปทางนั้นแน่ๆข้างหน้านั้นหรือพระเจ้าค่ะนั่นไงในป่าโป่งข้างหน้านั่นอ่ะมีหญ้าอ่อนอยู่ แสดงว่าต้องมีกวางให้ยิงแน่ๆทุกคนฟังนะหากแม้นว่าไล่ต้อนกวางจนมันหนีออกมาแล้วหากผู้ใดปล่อยให้กวางหนีออกไปทางตนเองได้เราจะลงโทษอย่างหนักเมื่อพระเจ้าปัญจาละตระจบก็มีกวางเจ้ากรรมวิ่งผ่านพระพักเหมือนจะลองดีเฮ้ย hey, ต้องกวางโถ่อหนีไปทางนั้นซะได้ทหารรีบล้อมจับกวางตัวนั้นไว้หน่อยนะท้าทายเราใช่ไหม ไม่หลอดแน่เจ้าก,กวางเอ๋ยด้วยคติยะมานะของราชาพระเจ้าปัญจาละก็ควบขับมา้าทรงตามไล่กวางนั้นไปอย่างเร็วจนข้าทหารทุกคนไม่มีใครเสด็จได้ทันเฮอเจ้าก,กวางตัวนี้วิ่งเร็วน่าดูอ่ะแต่จะหนีม้าเร็วของเราไม่ได้อย่างไรอย่างนี้มันต้องเจอกันหน่อยสักแล้วมีแต่ขุนศึกไหวชาราเท่านั้นที่ขี่ม้าติดตามพระราชาจนพบ ทั้งสองตามรอยกวางขาวตัวนั้นจนเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่เห็นแม้เงากวางข้างหน้ามีต้นไม้ใหญ่ประทับพักที่นั่นก่อนเถิดพระเจ้าค่ะดีเหมือนกันเราชักจะเหนื่อยละพระเจ้าปัญจาละประทับอย่างโคนไม้นั่งอยู่ไม่นานนักก็มีอาจพักอย่างสาราญได้เพราะรำคาญพระไทยกับเสียนนกตัวหนึ่งโอโ้ท้องเพ็ดร้อยถอดมาถอดมาถอดมาเอามาเร็วเข้านะเอามาเอามาเร็วเอามาเร็ว S <S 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 ลำคาญจริงๆเสียงใครที่ไหนเนี่ยนกตัวนี้คือสัตว์ติดุมะพะซึ่งอาศัยอยู่กับโจรป่าพฤติกรรมต่างๆจึงเหมือนกับเหล่าโจรปล้นปล้นปล้นมาเลยร้นมาเลยฆ่ามันฆ่ามันนี่หมดฆ่ามันสัตว์ติดุมะพะบินดูลาดเราจนพอใจแล้วก็รีบกลับรังโจรเพื่อไปนำทางพักพวกมาปล้นทรัพย์แต่บังเอิญทุกคนออกไปปล้นชิงกันหมดคงเหลือเพียงพ่อครัวคนหนึ่งเท่านั้น เร็วเข้าเร็วเข้าร่นมันเร็วฆ่ามันเลยฆ่ามันนี่หมดร่นมันเอะเจ้าจนกนี่มันบอกให้ไปป้นใครวะเนี่ยเห็นของดีเท่าไะสิสัญชาตยาน,นกโจรจริงนะเจ้านี่ไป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 ,ไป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 ดูก็ได้นั่นไงตายต้นไม้นั่นไงร่นเลยร้อนออกมาชิงเอาทองมันมาให้หมดเลยเอาทองมาเอาทองมาเลยเอาแล้วไงงานเข้าแล้วไม่ละโอ้โหเจ้านกเอ้ยนั่นมันพระราชากับขุนพลนะว้ยอย่าหาที่ตายเลยแกไปกลับกันเถอะ เออาเอาอาามมมมาทท้้งงมมมเเนนนัสียงนกแขกเต้าดังจนเล็ดลอดมาให้พระเจ้าปัญจาละจับพิรุธและรู้พระองค์จนได้สเสด็จไปจากที่นี่เถิดพระเจ้าค่าใครโผล่มาน่ะข้าพระองค์เตียมลูกสอนไว้ให้มันแล้วนั่นสิคงจะเป็นโจรแถานี้ละมัง้งไอเสียงมันมาจากทางนั้นพระเจ้าคฮ้ยที่แท้ก็เป็นเสียงนกนี่เอง เจ้านกปากเปราะไปไปให้ไกลลำคาญจริงเชียวเฮ้ยใ,ให้เหยื่อหนีแล้วจำมันนจำมันปล,ลดปลดซ้ำมาเร็วปลดมาเลยนี่เจ้านกตัวนี้ไม่รู้จักที่ตายหรือไงเดี๋ยวเถอะพ่อจะยิงแทนกวางซะเลยเดี๋ยวก่อนนะครัวสติคุมพะอยู่ใกล้ชิดคนผ่านจึงติดนิสัยก้าวร้าหยาบคายจนกลายเป็นนกแขกเต่าที่น่ารังเกียจไปอย่างน่าเสียดายเอาทองมาเร็วปลดซ้ำของเจ้ามาเจ้าคนขี้ขลาด ตตตต้องาาายายายซะ <S <S ด้านพระเจ้าปัญจาละนั้นเมื่อทรงม้าผ่านป่าจนไกลาจากรังโจรออกมาช่วงเวลาหนึ่งพระไทยก็แช่มชื่นเพราะได้สดับเสียงไพเราะ,ะแววมาจากพุ่มไม้ใกล้กุลบุตรหรือที่ด่าใครนะผู้จาดีมีสัมมาคารวะน่ารู้จกักคบหานะักเราเข้าไปดูกันเถอะขุนพลเมื่อพระราชาเสะด็จมาถึง <S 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 ก็พบอาสมพระฤาษีและนกแขกเต้าบุพภกะเกาะอ,อยู่บนคอน เชิญท่านผู้เดินทางเข้ามาพักภายในอาสมก่อนเถิดสนทนาธรรมกันพอชื่นใจอ้าวทิดแท้ก็เสียงนกแขกเต้าตัวนี้นี่เองฮมช่างน่าฟังแท้ไม่เหมือนนกตัวเมื่อกี้เราเข้าไปคุยกับน,นกตัวนี้กันเถอะท่านขุนพลพระเจ้าปัญจาละประทับใจในวาจาและกริยาของนกแขกเต้าตัวใหม่นี้ทรงดำเนินไปสนทนาด้วยอย่างรักใคร,รเจ้านกเอ๋ยคนเลี้ยงดูเจ้าเป็นใคร ผู้อบรมสั่งสอนเป็นใครยังมีสิ่งใดเจราจาให้เราลื่นเลิงอีกหรือไม่มหาบาพิษข้าน้อยนะ่ะชื่อว่าบุปพกะเป็นบุตรพระดาบทซึ่งบัดเนี่ยออกไปหาผลไม้ในป่าความรื่นเริงมีถวายก็แต่ทางจิตใจพระเจ้าค่าบุป,ปพกะเชื้อเชิญพระราชาให้ประทับในที่อันควรเพื่อรอขอพรจากพระดาบทซึ่งกำลังกลับมา ระหว่างนี้นกแขกเต้าที่ถูกเลี้ยงโดยนักบวชบัณฑิตก็ถวายธรรมะข้ออนิสงส์จากการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาด้วยวาทะภายรอบพระราชาก็อิ่มเอมพระไทยจนย่ําเย็นไม่น่าเชื่อว่าการที่เรามาคุยกับเจ้าที่เป็นแค่น,นกจะทำให้เราสบายใจได้มากขนาดนี้ เมื่อพระฤาษีกลับมาก็ถวายพระพรให้พระเจ้าปัญจาละเจริญในทศพิษราชธรรมพระราชานักล่ากวางดื่มดำในธรรมรถนั้นจึงถวายสัตว์ต่อผู้ทรงศีลว่าจะเลิกล่าสัตว์ตัดชีวิตและจะจัดการให้อุตรปัญจาละกลายเป็นแผ่นดินธรรมอนันร่มเย็นถวายพระพรจงทรงพระเจริญเถิดมหาบาพิต พระฤาษีถวายนกแขกเต้าบุปปะป,ปะแก่พระราชาเป็นสิ่งเตือนใจในมุคลชีวิตข้อสำคัญข้อหนึ่งคือการคบบัณฑิตนำสุขมาให้ดังเช่นนกแขกเต้าตัว,ตวผู้น้องถูกลมพัดไปอยู่กับโจรย่อมมีกิริยาและความคิดติดไปทางร้ายดังที่มหาบาพิษประสบมานั่นแหละ พระเจ้าปัญจาละเสด็จกลับมาถึงพระนครก็โปรดให้ออกพระราชกฤษฎีกาหา้ามฆ่าห้ามขังสัตว์ทุกชนิดทรงสานุปบำรุงให้ความรู้การศึกษาแก่คลเมืองเป็นภูมิคุ้มกันความชั่วรู้จักความชั่วและไม่เกลือกลัวคบหาคนชั่วอุตรปัญจาละก็เจริญรุง่งเรืองประชาชนเป็นสุขตลอดอายุขของพระองค์ การต่อมานกแขกเต้าบุพปกะกําเนิดเป็นภิกษุนกแขกเต้าสัตติกุมภะกําเนิดเป็นภิกษุผู้ลงเชื่อเทวทัตหัวหน้าโจรกําเนิดเป็นพระเทวทัตพระฤาษีสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้า